Monster kill.
ยกครับ โอ้ครับโดนแล้วครับนะ มาแล้วครับ โอ้ อืม ตื้อครับนะ ตื้อไม่ดิ้นแบบนี้ครับ ตื้อไม่ดิ้นแบบนี้ครับ ดำๆครับ ได้แล้วครับ จมจมครับ โอ้ตัวสวยครับ มาอีกแล้วครับ นาวาชาแนลนะครับ แต่เช้านะครับวันนี้ ออกมาตั้งแต่หกโมงเลยครับผม วันนี้เดินทางมา ข้ามถนนรังสิตนครนายกมานะครับ <laughs> นาวาชาแนลอยู่ฝั่งลำลูกกานะครับ ก็วันนี้มาที่ คลองสิบสามนะครับแต่ว่าเป็นฝั่ง ข้ามถนนรังสิตนครนายกมานะครับผมจะไปมุ่งหน้าหนองแคนะครับข้างหน้าเราคือมุ่งหน้าไปหนองแคนะครับผมแล้วก็ ในวันฟ้าครึ้มครับวันนี้ <laughs> ออกมาแต่เช้าครับผมหกโมงนะครับ ก็หาไม้นั่งตกชิงหลิวนะครับผม ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะได้นั่งตรงไหนนะครับนะ หาที่ที่มีที่จอดรถด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับครึ้มๆเลยครับวันนี้ เมื่อคืนนี้ก็ตกปล่อยๆตกตก ตกตกหยุดหยุดนั่งทั้งคืนนะครับเมื่อคืน วันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ แต่ก็ วันหยุดมันมีน้อยครับหยุดทีก็ต้องรีบมาครับ <laughs> อ่าโอเคนะครับนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอขับรถเซอร์เวย์ดูก่อนนะครับผม <laughs> วนรถดูครับนะครับ น่าจะได้หมายนี่แหละครับ เมื่อกี้ลงมาดูแล้วนะครับ ลงมาจอดเลยมีที่จอดรถดีด้วย โอเคนะครับติดหล่มมาเนี่ย <laughs> แล้วเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกดินก็หล่มด้วยนะครับผม มีร่มไม้ให้เราจอดรถได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวลงไปดูหมายกันครับผม
นี่นะครับแล้วนะสภาพหมายของเราวันนี้นะครับ ฝั่งนี้คือทางที่จะไหลไปทางถนนรังสิตนครนายกนะครับผม ฝั่งนี้คือทางไปหนองแคนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศยามเช้าครับผมสวยงามครับ วันนี้โอเคนะครับนะไปลุยกันเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในเกมกีฬาการตกปลาทุกๆท่านครับผม กลับมาเจอกันอีกคลิปนะครับผมกับ NAVA CHANNEL นะครับผมวันนี้เราเดินทางมาที่ คลองสิบสามนะครับแต่เป็นคลองสิบสามฝั่งที่จะไปหนองแคนะครับข้ามถนน รังสิตนครนายกมานะครับ ขับเข้ามาก็ประมาณหลายกิโลอยู่เหมือนกัน นะครับผมเส้นทางไปหนองแคนะครับตรงนี้ก็ มาลองนั่งดูนะครับเป็นหมายน้ำไหลนะครับผมคลองสิบสามช่วงนี้น้ำไหลนะครับก็ตก แบบไม้ตายตะกั่ววิ่งนะครับออกมาแต่เช้าครับนะนะวันนี้ ออกมาตั้งแต่หกโมงนะครับมาถึงหมายจัดเตรียมอุปกรณ์เสร็จก็หกโมงกว่าๆครับแต่ว่าเมื่อกี้ มัวแต่คุยกับน้าอีกท่านหนึ่งอยู่นะครับพอดีแกเลิกงานแล้วก็มาแวะคุยด้วยนะครับอยู่บ้านแกอยู่แถวนี้นะครับ ก็เลยเพิ่งได้เริ่มนะครับผมก็จัดเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วครับ ก็ ยังไม่ทันได้กินอะไรเลยครับเช้าๆอย่างนี้มาเสพธรรมชาติด้วยกันนะครับนะครับ อ่าบำเรียกว่าอะไรผ่อนคลายบำรุงปอดหน่อยนะครับหลังจากที่ เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานต้องปิดแมสอยู่ตลอดเวลานะครับวันนี้ออกมา อยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับอยู่คนเดียวครับ <laughs> ชายคลองริมป่านะครับผมก็ เปิดแมสได้สูดอากาศเต็มปอดหน่อยนะครับ ก็ถือเป็นวันพักผ่อนอีกวันหนึ่งครับนะครับ วันนี้ก็ยังไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ อ่ะก่อนเริ่มครับผม มาจัดเบรกเช้า กาแฟ ร้อนๆยามเช้าหน่อยนะครับ บรรยากาศคาเฟ่ครับผม กับกาแฟร้อนๆยามเช้าครับ อ่า ครับกาแฟ น้ำร้อนใส่ลงไป โอ้ บอกได้เลยว่าสุดยอดครับ ปลาจะกินหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่คนกินแล้วครับ ไม่มีช้อนครับ ก้าน ก้านหญ้าแถวนี้แหละครับ คนได้ครับ ดูควันนะมันนะ อ่า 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 สุดยอดครับ นี่แหละครับคือความฟินนะมันนะ
สวยจังครับ ดอกกระทกรก
โอเคนะครับนะครับ พร้อมแล้วครับ มาลุยกันเลยนะครับผม สำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ ก็เป็นเหยื่อร้านอุปกรณ์ตกปลาบ้านเราเนี่ยแหละครับ ใกล้ๆบ้านนะครับผม <laughs> ผสมกับเกล็ดขนมปังนะครับผม ขนมปังปั่นนะครับ โอเคนะครับ พร้อมแล้วครับ ไม้แรกครับผม ก็เหยื่อชิ้นขนมปังนะครับ เหยื่อแบนๆเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เหยื่อก็บีบเข้าไปครับจับบีบนะครับ โอเค ไม้แรกไปกันเลยครับ มาดูซิว่าวันนี้ มันจะหมานไหม
เมื่อกี้มีก่อนที่เราจะลงเบ็ดเหมือนมีปลามาขึ้นหน้าเบ็ดเรานะครับ หน้าบริเวณที่เราอ่อยไว้อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้เป็นไงครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ต่อแล้วครับมานะครับ ทุ่นยกครับ ยกแล้วก็ค้างครับ เอานะครับ ต่อแล้วครับ ครับ โอ้ ตอดแรง ตอดแรงเหมือนกันครับ แต่อาการมันไม่ชัดครับ มันทีเดียวนะครับ ถอนก็ถอนทีเดียวครับ ตอกก็ตอกทีเดียวครับ
อืม <laughs> ว้าวครับ ถอนพวดเลยนะครับเมื่อกี้
ทุ่นปิ่มน้ำเกินครับนะ นะครับตอดอยู่นะตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะครับ แต่อาการไม่ชัดครับนะ ตอดมัน อุ้ยหลุดอือตึกเลยนะเมื่อกี้ ฮ่า ว้าวครับแต่ว่าตึกเลยนะครับเมื่อกี้ นะนะนะทุ่นค่อยๆถอนขึ้นครับ อือโอ้โหหลุดอีกแล้วครับ อุ้ย ตึกแรงเหมือนกันนะครับนะนะสองครั้งแล้วครับ ยังไม่เจอตัวเลยนะครับ โอ้ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับเมื่อกี้ กินแบบทุ่นถอนตึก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 นะครับเพราะวัดแบบ โอ้โหตึงมือเลยครับตึกเลยนะครับแต่ไม่โดนครับโอ้ เอาใหม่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 ครับโอ้ตึกแบบหน้าโดนมากแต่หลุดครับ ปิ่มน้ำเกินครับ ยกครับ ครับโดนแล้วครับนะ มาแล้วครับ โอ้แต้มแรกมาแล้วครับนะตัวสวยครับ ตักนะครับเดี๋ยวหลุดครับ เป็นกำมังครับนะนะแต้มแรกครับกำมังไซส์สวยนะครับผมใช้ได้เลยครับผม โอเคครับเจอแต้มแรกแล้วนะครับกำมังนะครับเมื่อกี้ไปต่อครับ ทุนยก
อืมมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ตัวนี้เป็นปลาหมอตะกรับครับนะนะ ตัวดีตัวเล็กครับตัวเล็ก <laughs> แต่ตัวสวยก็สวยครับ ตัวใสขาวใสเลยนะครับแต่ว่าตัวเล็กครับนะ ปล่อยนะครับ
โอ้ถอนถอนเพิ่งเห็น
อ่าโดนแล้วครับ ยกลอยเลยแล้วกัน เยี่ยนไซส์ใช้ได้นะครับนะไซส์สวยอยู่ครับ <laughs> ไปต่อครับ
ค่อยๆยกครับค่อยๆยกครับ ค่อยๆยกครับ
ครับดูครับโดน <laughs> เอ๊ะทุนถอนทุนถอนค่อยๆยกถอน เท่านี้เลยครับเยี่ยมจริงๆเลยครับ โอ้เต็มปากบนเลยครับ ไปต่อครับ
ต่อแล้วครับนะ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเลย ต่อแล้ว
ลงครับ โอ้ย โอ้โห ดูว่าแรงมากเลยครับต้านแรงน้ำครับเมื่อกี้ นึกว่ามีไฟครับนะ หมอตะกลับนะครับ ไปกันต่อครับ ต่อแล้วครับ สองจมครับ โอ้ตัวสวยครับ ตัวสวยครับนะตะเพียนครับ โอ้สวยสวยสวย โอ้ใช้ได้ครับแบบนี้ โอ้ นี่นะครับนะครับ ตะเพียนครับตัวสวยเลยนะครับผม ใช้ได้เลยครับ <laughs> ไม่เล็กนะครับตัวแบบนี้ ตัวงามๆครับแบบนี้เยี่ยมครับ เหมือนจะฝนมานะครับ แล้วลมก็พัดมาทางเราซะด้วยครับ เดี๋ยวเพิ่งตกเด้อ ไปต่อเลยครับ
คลื่นค่อนข้างจะแรงครับนะ แล้วก็ครึ้มนะครับครึ้มฝน <laughs> อย่าตกแล้วกันครับอย่าเพิ่งตกนะครับ ต่อแล้วครับนะ ต่อแล้วครับ
ต่อแล้วไหลลงครับ ยกลอยนะครับนี่มาแล้วครับตะเพียน เพียเก่งนะครับพ่อค้าขายของตู้ โอ้ถอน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  ถอนพรวดทีเดียวเลยครับยังไงครับถอนแล้วก็ค้าง เนี่ยเหมือนเหมือนปลาว่ายตีเหยื่อเราครับ แล้วมันก็ขยับครับพอขยับเหยื่อขยับหน่อยนึงทุ่นก็โผล่ขึ้นแล้วก็ ค้างอยู่นะครับ โอ้โหน่าดูครับ ปล่อยครับ ผมใจเย็นครับ ปล่อยให้ยกดูอยู่งั้นนะ ปลาน่าจะลากให้เหยื่อขยับ เพราะว่า เราตกน้ำไหลนะครับ มันจะมีจังหวะที่สายมันโดนน้ำพัด
ครับดูโอ้โห
หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆเนื้ออ้วนเนื้ออ้วน หอยแมงภู่มาแล้วครับหอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆเนื้อในอ้วนๆสดใหม่สดใหม่ตัวใหญ่สดใหม่หอยแมงภู่ทำแล้วล้างแล้วใส่หม้อต้มได้เลยวันนี้สดใหม่หอยแมงภู่สดสด วันนี้มีหอยแครงมีหอยลายหอยแมงภู่ปลาทอดมันวันนี้สดใหม่หอยแครงหอยลายปลาทอดมันหอยแมงภู่สดสดหอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆเนื้ออ้วนเนื้ออ้วนตัวใหญ่สดใหม่ทำแล้วล้างแล้วทำ
ไปกันต่อครับนะนะ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆครับ
ได้เลยวันนี้สดใหม่หอยแมงภู่
ทอดสายมาน้ำเริ่มเบาครับนะ โอ้ตอดแรงจัง ดูครับทุ่นโผล่หมดดอกครับ น่าจะลากมาตรงที่มันตื้นนะ
ตะเพียนแว้นครับ อืม ไม่ตื้อครับนะ ไม่ตื้อไม่ดิ้นแบบนี้ครับ ไม่ตื้อไม่ดิ้นแบบนี้ครับ ดำๆครับ ดำๆครับนะ โอ้ย โอ้ ยากนะ ถึงว่าครับ ทุ่นมันขยับ ขยับเบาๆอยู่กับที่ครับ เพราะว่ามันคือ โอ้ เต็มปากเลยครับ สองตะขอเลยครับนะ เข้าเต็มปากเลยครับ ว่า ไปต่อครับ
ต่อแล้วครับนะทุ่นยกครับ
ทุ่นยกครับ มาแล้วครับอ่ากระมังครับ ไซส์ดีนะครับ นี่ครับ กระมังไซส์สวยครับนะฮะแต่ว่าถึงมาไม่บ่อยแต่ก็ตัวดีนะครับตัวสวยนะครับผม นี่ครับ แต่มันสำคัญตรงที่เหยื่อเราจะต้องผ่านฝูงปลากระมังเอ้ยฝูงปลาสังกวาดให้ได้ก่อนนะครับ <laughs>
นะครับ <laughs> ทุกไม้ครับที่ทอยลงไปครับจะต้องโดนโฉบก่อนนะครับ อันนี้ปลาน้อยครับนั่นนะ โอ้ดูเล่นทุนครับ เดี๋ยววัดดูครับ
นี่ปลาทู <laughs> โดนมาสองเลยครับเป็น ปลาหมอตะกับแล้วก็ ปลาตะเพียนนะครับลูกปลาตะเพียนกับลูกปลาหมอตะกับครับนะ <laughs>
ดูครับโอ้ต่อตั้งแต่ลงเหยื่อตกน้ำแล้วครับนะ เป็นพวกปลาสังกวาดครับ เนี่ยครับเล่นเหยื่ออยู่เงี้ยครับ ดูครับวัดก็ไม่โดนนะครับ ลมตอดเหยื่อเราครับ
โอ้ โอ้ย ดูสิครับนะครับน่ารักมากเลยครับ อะไรครับเนี่ยสังกวาดครับลูกปลาสังกวาดนะครับเป็นฝูงเลยนะครับที่อยู่หน้าเบ็ดเราครับ ลงปุ๊บนี่เหยื่อปุ๊บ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 ทุ่นไม่แทบจะไม่ได้จมเลยครับ โอ้ดูสิครับกินจนท้องป่องมาแล้วครับ แต่ว่าพวกนี้อันตรายนะครับนะ มีเงี้ยงครับถึงตัวเล็กก็เจ็บครับ ปล่อยครับ ก็เอาแล้วนะครับแล้วนะครับผม เกือบจะเที่ยงนะครับตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับผม ก็นั่งมายาวเหมือนกัน สามสี่ ชั่วโมงเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้ ปลาไม่ค่อยเข้าครับผมแต่ว่าที่เข้าก็ตัวสวยๆนะครับไซส์งามๆเลยครับผม ก็พอได้เห็นช็อต กินบ้างนะครับพอได้เห็นอาการทุ่นบ้างนะครับนะนะ หลังจากนั้น เราก็โดนหลังจากนั้นเราก็โดนฝูงสังขวาสครับมาลุมครับตัวเท่านิ้วมือนะครับตัวนิดเดียวนะครับ เหยื่อตกผิวน้ำปุ๊บนี่โดนลุมเลยนะครับ ก็ตกปล่อยตกปล่อยอยู่หลายสิบตัวเหมือนกันปลาสังกวาสน้อยนะครับลูกมัน โอเคนะครับนานาเดี๋ยว ก็คงจะต้อง เดินทางกลับดีกว่านะครับ ใกล้เที่ยงแล้วครับ เริ่มจะหิวแล้วครับผม <laughs> วันนี้ก็ดีหน่อยครับ ฟ้าครึ้มครับ ไม่มีฝนนะครับ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มนะครับผม โอเค เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปส่งงานนะนะข้างบนดีกว่านะครับผม จะได้เห็นชัดๆนะครับผม โอเคครับ โอเคนะครับนะนะก็ ถึงแม้ว่าจะแต้มน้อยครับวันนี้แต่ว่าก็มีไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม มีตัวปลาตัวสวยๆทั้งนั้นเลยครับนะนะวันนี้เป็นปลากระมังกับปลาตะเพียนนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับนะ ก็คัดไซส์ได้ครับ ดีกว่า ดีกว่าตัวสองนิ้วนะ วันนี้ก็ได้ตัวสวยๆหลายตัวอยู่นะครับผม ก็โอเคนะครับนะนะก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอได้เห็นอาการทุ่นบ้างนะครับผม อาจจะมีว่าวบ้างนะครับ อาจจะมีสังกวาสกวนบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็มีแต้มนะครับ ก็ได้กับข้าวอยู่นะครับผม เป็นตัวสวยๆแบบไม่ต้องคัดออกเลยนะครับผม โอเคนะครับนานะสำหรับนานาที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงเวลาสุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็ก ๆ ของเรานะครับ ได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับ หาสถานที่สวยๆทำคลิปให้นานานะครับ ได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ บ๊ายบายไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม